สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็มาเจอกับแอดกันหน่อยนะฮะ ระหว่างที่เรากำลังตั้งตารอ short movie ของน้องนะฮะกับ Dream นั่นเองนะฮะ ก็เอาข่าวจากฝั่งจีนมาฝากกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเป็นอะไรยังไงนะฮะ เขาก็พูดไปถึงการโชว์ของน้องนะครับในคอนเสิร์ต Deadline นั่นเองเนาะ วันนี้เนี่ยเขาไปที่ปารีสนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับก็มีนักวิชาการของเขาออกมาพูดนะฮะ เดี๋ยวแอดจะสรุปให้ฟังโดยสั้นนะครับว่ายังไงนะฮะ ก็คือท่าเต้นของน้องอีกแล้วนะฮะ ก็คือความเซ็กซี่นั่นเองนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าน้องเนี่ยเซ็กซี่แบบสุดๆนะฮะ เซ็กซี่แบบไม่ไหวแล้วทุกคน คือจัดหนักจัดเต็มไปเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับนอกจากชาวเน็ตจะออกมาคอมเมนต์อย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วก็เขาเรียกว่าพูดถึงน้องกันเยอะแยะมากมายเนี่ย ก็มีเกี่ยวกับนักวิจารณ์บางส่วนนะครับที่แสดงความกังวลขึ้นมานะฮะ เขาบอกว่าลักษณะการเต้นของน้องเนี่ย คือค่อนข้างจะเซ็กซี่มากๆนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ได้จำกัดอายุนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับแฟนทุกเพศทุกวัยนั่นเองนะฮะ เขาก็เลยรู้สึกว่าการแสดงของน้องเนี่ยมันอาจจะแบบ ยี่สิบ บวกสักนิดนึงอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ ก็เลยตั้งคำถามว่าภาพลักษณ์ของน้องเหมาะสมไหมกับการโชว์นั่นเองนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นมุมของนักวิชาการนะครับ แล้วก็ในทางกลับกันเนี่ยแฟนๆก็ออกมาพูดเช่นกันนะฮะ แฟนๆบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะฮะ เป็นการเต้นธรรมดา ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยตีความมันมากจนเกินไปนะฮะ ส่วนแฟนๆบางส่วนก็บอกว่าน้องกำลังแสดงบนเวทีระดับนานาชาตินะฮะ หรือว่าระดับโลกนั่นเองนะฮะ การแสดงแบบนี้เนี่ยพบเห็นได้ทั่วไปในต่างประเทศนั่นเองนะฮะ อ่ะ ก็เป็นสองมุมนะฮะ ระหว่างนักวิชาการนะครับกับแฟนๆนั่นเองนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแอดว่าก็คงต้องหาตรงกลางนั่นเองนะฮะ ถามว่าการโชว์ของน้องนั้นมันเซ็กซี่จริงๆไหม มันก็เซ็กซี่จริงๆนั่นแหละฮะ เรียกได้ว่าแบบ อื้อหือ เผ็ดร้อนสุดๆนะครับ แต่ทว่าก็อย่างที่แฟนๆบอกนะครับ มันคือการโชว์อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ worldwide ทั่วโลกเนี่ย ศิลปินส่วนใหญ่ก็โชว์กันแบบนี้นะฮะ คือบางทีเนี่ย ตัวเพลงเอย เนื้อหาเพลงเอยอะไรเอยเนี่ย ความเซ็กซี่มันก็เป็นส่วนไปเสริมตรงนั้นให้มันสนุกสนานยิ่งขึ้นอะไรแบบนั้นนะฮะ ซึ่งถ้าเรามองในแง่ของความเป็นศิลปะและศิลปินเนี่ย แอดว่ามันโอเคเลยนะฮะ คือแอดก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมากเกินไปหรืออะไรหรอก แต่ว่าถ้ามองในมุมนักวิชาการเนี่ย อ่า มันก็อีกมุมหนึ่งอะนะครับนะ ซึ่งจะบอกว่า แต่เอาจริงๆเนี่ยแอดเชื่อว่าถึงจะไม่ได้กำหนดผู้เข้าชมแต่อย่างใดเนี่ย แต่คนที่มาดูส่วนใหญ่เนี่ยก็คงไม่ใช่แบบ โอ้โห เด็กเล็กเดินมาหน้างานเราซื้อบัตรเข้ามาไม่ใช่เนาะ ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถจะซื้อบัตรได้แล้วก็ดูแลตัวเองได้นะครับ อ่ะ อาจจะมีแบบว่า วัยรุ่นวัยเยาว์มาบ้าง ซึ่งแอดคิดว่าถ้าเป็นวัยเยาว์เลยเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คงสนุกสนานไปเนาะ อย่างวัยรุ่นเนี่ยเขาก็คงแยกแยะกันได้อยู่แล้วว่าการโชว์แบบนี้เนี่ยเป็นการโชว์ปกติชั่วทั่วโลกที่เขาใช้กันอะไรประมาณนั้นนะครับนะอ่ะก็เป็นมุมมองของแอดแบบนี้นะครับนะ แล้วก็มุมนักวิชาการก็อีกแบบหนึ่งมุมของแฟนๆก็อีกแบบหนึ่งนะฮะ แล้วมุมของทุกคนที่เข้ามาดูคลิปแอดเนี่ยเป็นแบบไหนครับ ลองคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังหน่อยละกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามกันได้เลยนะฮะ ที่นี่ LisaWay ครับ ไปก่อน สวัสดีครับทุกคน